สวัสดีอีกคลิปหนึ่งย่ำมือเลี้ยงพี่น้องครับ ตอนนี้น้องๆกำลังเล่งแต่งหน้าแต่งตากันเวทีเฮาเป็นจังไดอัปเดตล่าสุดนะครับเวทีเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวสิยืนไหนเบิ่งก่อนพี่น้องครับนี่หลังเวทีครับพี่น้อง หลังเวทีเพชรลำเพลินครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดตอนนี้นะครับรถรถไอ้ขนโล่งยังมาบ่ทันฮอดอยู่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เตรียมรอ standby ถ่าแล้วล่ะครับ นะครับทุกฝ่ายทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นน้องๆแดนเซอร์หมอลองหมอลำกำลังแต่งหน้าแต่งตากันนะครับเนี่ยน้องๆแดนเซอร์ก็แต่งตัวแต่งหน้ากันแล้วนะครับ เพราะว่ารอ standby เอาเดี๋ยว ขออนุญาตครับขนมจากพี่สาวโคราชนะครับเอาเมื่อนี้มีคนเปิดบิลให้แล้วครับ ขนมจากพี่สาวโคราชนะครับให้ทีมงานคอนวอยเพิ่นว่ากำลังใจให้ทีมงานคอนวอย12 กระปุกนะครับพ่อได้เพิ่มกำลังกำลังใจ ทีมงานคอนวอย 12 กระปุกแม่ครัว 6 กระปุกนะครับน้องนิดน้องนิดเอาขนมพี่สาวโคราชเร็วๆมามามาน้องนิดมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องนิดเห็นน้องนิดพอดีเลย เห็นเห็นพี่สาวโคราชบอกว่าเห็นบ่นไม่ได้กินขนมสักที พี่สาวโคราชให้สามกระปุก
อ่าเขาเลือกเองได้ไหม
เลือกเลย มันมีแต่อันเดียวนั่นแหละเลือกเลย
อ่า
มันมีแต่ขนมหมีแบร์
มีตามอันนี้เหรอ
ใช่สามอันเลือกเอาเลย
มีแต่อันนี้อย่างเดียวเหรอ
ใช่ ไม่มีอันอื่นเลย อ่าสามอัน ขอบคุณพี่สาวโคราช
อ่า เลือกสีก่อน
เอาเลย เอากระปุกไว้ใส่อะไร
ไม่รู้ว่ามันน่ารักดี
โอเค ขอบคุณพี่สาวโคราช
ขอบคุณพี่สาวโคราชมาก ๆ นะคะ ที่ซื้อขนมให้
จ้า
ได้กินแล้วที่นี่
โอเค แน่ ไม่ได้บ่นแล้ววันเนี้ย
ไม่บนแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องนิดนะครับ นี่บาดนี้ก็สิไปให้แม่ครัวครับพี่น้องครับแม่ครัวนี่คือหกกระปุก แล้วก็คอดว้อยสิบสองกระปุกนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิเอาไปให้เพิ่นครับบัดนี้นะครับขอบคุณพี่สาวโคราชครับสำหรับคลิปนี้เลาะแจกขนมอีกก่อนทารถโค้งเหล็กยังมาพระท่านหอดครับผู้ใหญ่บ้านกำลังพามาอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องสดๆตอนนี้ครับ เอาอืมอืมใส่แม่ครัว แม่ครัวมาดิแม่ครัวหกกระปุกพอดียายปวงเดินมาพอดีให้ยายปวงถือไปซอยก่อน
บ่แล้ว
ของแม่ครัว จากพี่สาวโคราช
ดาวโคราชว่ะ
ถือซอยก่อนนะ เอาไปแม่ครัวก่อนครับ โอ้ขี้โพนะภาษากระจายเอ้ยแม่ครัวอยู่ใส่เนาะแม่ครัวเนาะนี่เด้ทีมแม่ครัวขนมจากพี่สาวโคราชเฮ็ดหยังกินล่ะแม่ไม่ไงจอย
ต้มไก่แต่เครื่องครัวยังไม่มา
เอาคุณ เอารับรับ
ค่ะ
จากพี่สาวโคราชหกกระปุกแบ่งกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่าขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ ได้แล้วแม่ครัวคอนวอยสิบสองกระปุกบัตรนี่
ไปผุนความปล่อยอยู่เทิงผุน
จับแปรคอนวอยก่อนกำลังใจเพื่อนว่าเพื่อนเฮ็ดเฮ็ดงานหนักเมื่อยล่า
บ่ทันได้มาอยู่สองคันน่ะ
เออจังว่าพระท่านหอดอยู่ไปไปหาเตียใหม่ว้า แต่ไปคอนไว้ไป
บอกเขาไปน้องมีผัวแล้ว
นั่นบอกผัว
เออ
ทิศ
ผัวเก๋เนี่ย
ไอ้ทิศทิศเหนือหรือทิศใต้เนี่ย
คิดหอแล้วดี
นี่ไหมบอกเขาไปว่าน้องมีผัวแล้วนี่บอกผัวจะดอกผัวเขาจะซึกซึกไหมติ
แม่นครับ บ่ได้ซึกไม้จ้างว่าจะไปรับออกมา
หน้ามันจะใส
เลื่อนจำ
บางหวัง
คลองไผ่ค่ะ
โอ้ผ่านโคราชเนาะเอาเดี๋ยวขนมไปให้ทีมงานคนไหวก่อนครับพี่น้องครับบาทในสิบสองกระปุกครับขอบคุณยายพวงนะครับที่ถือขนมไปช่วย โอ้ยนายขี้โผโคตรเลยอืมคอนวอยน่าจะอยู่บนเวทีเดี๋ยวขออนุญาต
เขายังไม่เสียงานที
ใส่ ยังไม่เสร็จงานที แต่ว่าจะเอาใส่ถุงไปให้เลยนะครับอ้าวเอ็ดดี้เห็นยังอะมาลักหมูเขาเจ้าที่
ลาบปลาตองด้วยอาจารย์
โมแมนโมแมนนั่นลักหมูนี่นี่
ลากจ้างได้คนเดียน
ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวกัน
พระเอกฟุกยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันซื้อหมูมาบาดนี้ก็ไปไปลูกไปกี่ตัวขายว่าอัน
อะไรกันอาจารย์ ซื้อหมูมาไปตัวขายบ้าน
เออเออเออ เออ
เนื้อโคนั่นทวีอีสาน
เออ
ซื้อหมูมาแล้วพี่น้อง
มันก็เป็นสีดำๆเอา
เอาดำย้อนน้ำมันเคียงนี่เนาะอาจารย์
น้ำมันเครื่องเขารถปั้นเนี่ย
เออเอาไปสมแล้วบัดเอาไปตากแดดบัดนี้แห้งๆบัดเนี่ยดำเด้อบัดนี้
เออเออเออ
เออว่าหลาย
เนื้อดำ
มาว่าเป็นเนื้องัวโคทวีอีสานเด้อบัด
เออถ้าว่ามันมันเนาะมันติดมันมาได้เนื้อหมู
มันมันมันหมู
โอ้มันหมูโอ้
โอ้ยมันว่าเป็นมันงัวได้อยู่นี่
ยหากินง่ายแต่ โอ
ๆบ้านนั้นอันบอง
้ อันนี้มาลักมาลักผักบุ้งเขา
บ้าที่บ่ได้มาลัก
เออว่าหันก็มาลักหมูเขา
ไปลากอาจารย์เจ็บเอาอยู่นานนี่ว่าซั่นเนี่ยมเนี่ยมขึ้นไปมองแรงน้ำนะบัดน่ะ
ว้าย โอ้ยเนาะ
บัดปลาแดกบองวันนั้นแบบเมียงข้าปลาแดกบองกูบ่เว้าสู่ไปฟัง
ข้าอยู่ใส่
เออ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 
ข้าใช่หมดเป็นสวนเนาะ
ป่าล้วนๆ
เออเอาขายกัน
เออมาหาเดา
เอาขายกัน เอายังก็ตามยังก็ยาซื้อขนมจานลอยหนึง
มาสั่นแนวกันนะครับ
นั่นอีกแล้วเท่านี้ประวัติบ่ได้ขึ้นแล้ว
โอเคเฮ็ดหยังกินบัดหน่อยเฮ็ดหยังกินเนี่ย
เจ็ดอันน้ำจุ่มเอ้ยจิ้มจุ่ม้
โอ เจียมจุ่ม
มามามากินน้ำกัน
เอาเอากินกินเดี๋ยวขนมไปให้อันที่คนไว้ก่อน
จ้า
ปาดเถอะอ้าวอาจารย์แม่นสวัสดีครับ โอ้อาจารย์แม่นตัวนี้
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์แม่นนะจ๊ะโอ้ผมมีไรสัก
ครับ
เพราะเขาแม่นหน้าดากทองเพราะเขาแม่นนะจ๊ะ
แมนครับ แมนครับ
สักไล่เขาแม่นเลยเด้เนี่ยเนาะอ้าเอาเอาโอเคครับเบานัวหัวมวนกันพี่น้องซีเรียสซีเรียสมื้อนี้บ่ให้ซีเรียสโอ้ผู้ใดน้องก็ได้ดอกไม้ใหญ่แต่เนาะบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับพระเอกบาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่มาจาก
แม่ยังก็ได้ดอกไม้แม่มาสิ
โอ้ยแม่มา
แม่ครับแม่
โอ้ยแม่มา
แม่มาจากวังสมบูรณ์
วังสมบูรณ์
โอ้ครับแม่ครับ
ค่ะ มาหาลูกไส้นี่ลูกไส้
โอ้ลูกไส้แม่เห็นดอกไม้งามๆมาหันสะดอกว่า
น้องใหม่แม่ดอน
บาด
ดอกไม้แม่ดอน
ยายดอนได้ดอกไม้สิอันดอกไม้จันทร์ยายพวงอยู่ไสบัดเนี่ย พวงหลีดคู่พ้นเด้อยู่ไสเอา
แม่กลับก่อนเด้อ
ครับแม่เดี๋ยวยังไปส่งไปส่งแม่ก่อน
อะ
ครับแม่ครับ
ครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆอีแม่มาเล่นกับลูกกับเต้าคู่พ้นเขาได้ดอกไม้กันฉะนั้นยายดอนได้ดอกไม้โอ้ยอันเจ้า
อันนี้
พวงหลีดบ่ได้สิ บอกตรงพวงมาไล่
นั่น
ฮิวเบาน้องหัวมวนกันหลังหันพี่น้องเอ้ยนะครับ เอ้าตัวอะไรนี่ นับขนมให้พ่อหน่อยสิบสองกระปุก พ่อจะไปให้คอนวอยวันนี้เลยใส่เลยมาหอดเลยใส่เลย ใส่ลูกสาวอาอาย สิบสองกระปุก นับออกมาเลยลูก จะไปให้ทีมคอนวอยบนเวที อันนี้รถตู้น้องๆ แดนเซอร์ที่มาจากอุดรนะครับ มาเสริมสมทบอีกคันหนึ่งนะครับสิบสองนะลูก ครบไหม
มีหกเกาะ
อ่าไม่ไม่ครบอยู่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่ เอาอยู่นี่หกให้ลูกสาวเอาขนมให้ก่อนสิไปให้ทีมคอนวอยเพิ่นเมื่อยประสานพี่สาวโคราชเพิ่นสนับสนุนมาให้พอเป็นกำลังใจนะครับเนาะเนี่ยนี่กรอบๆกับแก้มอยู่นี่โอ้
แล้วขยับจิก
ซุปเปอร์ยาวโออาเออาโอกินหลายๆให้มันอ้วนมันพี่คือเขาเนี่ย ขนมพี่สาวโคราชซื้อให้ทีมคอนวอยขึ้นไปกินน้ำคอนวอยที่หลับไป
ขออนุญาตขออนุญาต
ไม่ยังก็เสียงดังแต่ทางนี่
ว่าเสียงดังจังใด
ผู้ใดดอกไม้ก็ดีใจเนาะ
เออ
พากันตัวเอา
บ่แม่น
เออ
ว่าได้ดีใจว่าได้ดอกไม้ดอกได้อันนี้ดีใจนี่แหม
ไม่
ได้ยังยาย
ว้าย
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 ยังอ่ะ
ยายพวง
เอาแม่จะเบิ่งเอา
ยายพวงเขาเขาถามสีผัวเจ้า
มาศูนย์แท้
เอาขนมมายังลูก โอเค ครบแล้วสิบสองเนาะน้องอาย โอเคได้แล้วเดี๋ยวไปส่งให้ก่อน
โชคที่ได้ก็ได้ทั้งนั่นเงินทั้งนั่นนั่นเนาะเขาพร้อมกันหาย
เออ เออ
ผู้นั้นได้ดอกไม้ผู้นี้ได้ดอก
ไม่จัน
ดอกจันผู้นี้ได้
บ่ได้หยังเลยได้แต่ปลาแดก
พวงหลีด
ได้ปลาแดกนี่
ผู้นี้ได้พวงมาลัย
โซกที่เขากับเขาทั้งตัดสองเท่าทั้งเงินเนาะ
ปาด
เออ ว่าบ่ได้ดอกย่ามเพิ่นหมาน
แต่เพิ่นหวานเอากำลังใจกำลังใจคือเอาล่ะป้าเข้าป้า
เมื่อเพิ่นหมานนี่สั่นแล้ว
ไปพี่น้องป้าแล้วขนมไปก่อนไหวก่อน
ย่าม ย่ามหมานกับหมานเด้เนาะอาจารย์เห็นบ่
แมนแมนครับแมนเออเอา
ย่ามหมานมันก็มีนั่นล่ะเนาะครับ
ตัวต้ม
เออ
บ่ว่าของไผ่เนาะ
บ่ว่าของไผ
เออ เอา
มือได้มือบ่ล่ะเนาะ
เมื่อใดเมื่อบ่ครับก็ดีใจน้ำกันทุกคนนั่นล่ะกำลังแรงใจคือเก่าเบาโน่หัวมวนกันหลังงานพี่น้องครับไปใส่ละทีมงานก่อยพ่อหัดนี่ไงเจอแล้ว
ครับ
ขนมสิบสองกระปุก จากพี่สาวโคราชให้ทีมคอนวอยเด้อ
ครับครับ ขอบคุณเด้อพี่สาวโคราชครับกำลัง
กำลังใจกำลังใจ ครับ
กำลังหน้ามือตาลายมาแล้วเลย
เออเอาสู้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 พ่อสู้ไปได้แล้วครับ พี่น้องโอเคคลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละครับโอ้เพียงยังเนาะบัดนี้เติมเติมเติมตับอยู่บัดนี้ขอบคุณครับในหลังเวทีครับนี่ละได้ซ้ำนี่ละตอนนี้ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่กำลังใจเด้อพี่น้อง